ผมอาจารย์เสิร์ชนะครับ จะบอกวิธีการนะครับ แบบไม่ต้องสั่งธรรมดานะ แบบสั่งไม่ต้องเอาลงตะกร้าก็ได้นะครับ ส่งทาง email ก็ได้ทำงี้ครับ อันดับแรกเลยนะครับ ไปที่สร้างก่อนเลยนะครับ สร้าง email ว่างๆ เสร็จแล้วกด enter สักหน่อยนึงนะครับ กด enter เยอะๆหน่อยนึงอ่ากด enter เยอะๆนะครับ เพื่อที่ว่าอะไรครับ เพื่อที่ว่าเราจะเอาเอาภาพมาแปะนะครับ สมมติว่าเราจะเอาตัวชิ้นนี้ครับ เอาชิ้นนี้ครับ เอาชิ้นนี้นี่ชิ้นนี้เราลากเลยครับ ลากเมาส์ครับ ลากเมาส์ค้างให้ ให้ภาพเป็นงี้นะครับ ให้ภาพเป็นงี้นะโอเคเงี้ยคือได้ แต่ถ้าแบบนี้ไม่ได้นะ มันจะไปหมดเลยไม่ได้ เราเอาเข้ามานิดนึง อ่าถ้าแบบนี้ได้ เสร็จแล้วนะครับ กด Ctrl C ก็ได้หรือคลิกขวาก็ได้ เลือกคัดลอกนะ ไม่ใช่คัดลอกภาพนะ คัดลอก เสร็จแล้วมาที่เมล นะ มาแปะครับ เมื่อกี้เรากด enter ไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแปะได้หลายอันเนี่ย ต่อไปก็แปะตรงนี้นะครับ คุณต้องการเท่าไหร่ครับ คุณต้องการสักสิบตัวคูณสิบเลยครับ อ่าคูณสิบพิมพ์ไปเลยครับ คูณสิบต้องการเนี่ยคูณสิบเดี๋ยวผมทำรายการให้แล้วส่ง email ไปให้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงอันนี้กลับมาที่หน้าก่อนนะครับ ต้องการตัวนี้ด้วยโอเค ต้องการตัวนี้ด้วยอ้าวเรา mark เสร็จแล้วคลิกขวาเหมือนเดิม คัดลอก คัดลอก คัดลอกนะครับ เสร็จแล้วก็ มาแปะตรงนี้นี่เห็นไหมพอเรากด enter ไปแล้วใช่ไหมครับ มันก็เลยมีหลายบรรทัด ถ้าไม่กด enter ก็เลยมีปัญหานะ เสร็จเรียบร้อยรูปมันใหญ่ไปเอาย่อหน่อยนึง ย่อหน่อยนึง เดี๋ยวมาถึงผมจะได้ง่ายๆนะครับ ย่อนิดนึง อ่า เรียบร้อย เอาเท่าไหร่ดีตัวนี้ คูณห้าเส้น อ่า คูณเข้าไปห้าเส้น เดี๋ยวผมคำนวณให้เสร็จสรรพตอบกลับเป็น email นะครับ เจ้าบิลบอกมาเลยนะครับ เจ้าบิลก็บอกมาเลย จริงๆแล้วอยากให้ไป สมมติจะเอาตัวนี้นะครับ กดคัดลอกอ่ะจริงๆแล้วอยากให้ไปสั่งเองตรงตะกร้านะครับ เพื่อที่อะไรครับ จะได้อยู่ในระบบไง ผมจะได้เช็คง่ายๆนะครับ แต่ถ้าทำไม่เป็นไม่เป็นไรครับ โอเคทำให้จัดให้ นะครับ อ้าวผู้รูปใหญ่เกินไป อ้าว copy ให้มันเล็กๆหน่อย อ่า ต้องการเท่าไหร่เอาสองตัว คูณเข้าไปแค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้วส่งหาถึงผม email ก็ project elect dot com นะครับ ส่งหาถึงผมแล้วกดส่งได้เลยครับ แค่นี้เองครับ ก็มาถึงผมแล้วนะครับ แล้วผมก็ทำรายการส่งให้ครับผม แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ